สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโฟกัสทนไม่ไหวฝากข้อความถึงบิ๊กตู่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนโฟกัส จีระกุลนักแสดงชื่อดังเปิดใจทางรายการแฉทางช่อง gmm ยี่สิบห้า ถึงการแสดงออกทางการเมืองความว่ายอมรับว่าในขณะนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะราษฎรก่อนที่จะเข้ามาก็ได้ยินข่าวและสนใจเรื่องการเมืองมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้พูดออกมาแต่จุดที่ทำให้เราคิดว่าเราต้องพูดคือเหตุการณ์การสลายการชุมนุมที่แยกปทุมวันเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาเพราะรู้สึกว่าเด็กไม่ผิดอะไรที่จะออกมาเรียกร้องแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องใช้ความรุนแรงทั้งๆที่ออกมาเรียกร้องกันอย่างสันติจุดนั้นเลยทำให้ฉุกคิดว่าถ้าเราจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยแล้วรอดูความสำเร็จของน้องๆเรารู้สึกว่าเราอายที่จะอยู่เฉยๆเลยคิดว่าออกมาพูดดีกว่าวันนั้นตัดสินใจว่าเป็นแม่ค้าแล้วเพราะคิดว่าไม่มีคนจ้างแน่นอนตอนนั้นบอกแม่ว่าหนูต้องพูดถ้าไม่พูดจะรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วมันไม่ได้แล้วเลยบอกแม่ว่าหนูขอพูดนะโฟกัสเผยต่อว่าสิ่งที่เด็กๆออกมาเรียกร้องคือเขาต้องการอนาคตที่ดีขึ้นคือเขาจะพูดเสมอว่าถ้าการเมืองดีจะส่งผลอะไรกับเราในอนาคตบ้างอย่างที่หนูประสบเองอย่างตอนเรียนมหาวิทยาลัยที่บนทางเดินสาธารณะซึ่งพบว่ามีปัญหาและถ้าการเมืองดีเราก็จะได้สาธารณูปโภคที่ดีที่เราควรจะได้มากกว่าที่เป็นอยู่นี้พวกเราต้องการสิ่งนี้จริงๆเลยออกมาเรียกร้องคือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและประชาธิปไตยที่เป็นแบบจริงๆเอาแค่เรื่องการเลือกตั้งตอนนี้คนที่อยู่ในสภาไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่ามาจากประชาธิปไตย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นสวสองร้อยห้าสิบวันนั้นคิดจริงๆว่าจะได้เป็นแม่ค้าจริงๆแล้วเพราะนักแสดงจะถูกปลูกฝังมาว่าถ้าแสดงออกทางการเมืองมากไปจะทำให้ไม่มีงานแต่ยืนยันว่าแม้การแสดงออกจะทำให้ไม่มีงานที่เคยทำมาตั้งแต่เด็กๆหนูก็ยังจะทำเพราะคิดว่าออกมาพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งตัดความเป็นดาราทิ้งไปแล้วสิ่งที่อยากพูดตอนนี้คืออยากย้ำข้อเรียกร้องสามข้อของกลุ่มราษฎรว่าจริงๆมันเป็นไปได้ถ้าเปิดใจรับฟังอยากบอกคนในประเทศว่าการที่เราคิดต่างไม่ใช่เรื่องผิดแค่พูดกันดีๆด้วยความเข้าใจและเปิดใจที่จะรับฟังกันหน่อยแค่นี้ก็พอแล้วคือคนที่เห็นต่างมาด่าหนูไม่ว่านะเพียงรับฟังสิ่งที่หนูตอบกลับไปบ้างไม่ต้องเห็นด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แค่รับฟังบ้างแค่นี้ก็พอใจแล้วโดยข้อเรียกร้องสามข้อที่รัฐบาลสามารถทำได้เลยก็คือลุงตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกไป อยากบอกลุงตู่ด้วยความเคารพ ลุงตู่เป็นทหารดีแล้ว ลุงตู่ต้องเป็นทหาร อย่าเป็นนายก แม้ลุงตู่บอกว่าต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหาที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ออกมาเรียกร้อง แต่เวลา หก ปีที่ผ่านมา มันมากพอแล้ว โฟกัสตอบคำถามมดดำพิธีกรว่า หก ปีเราได้ความสงบแล้วไง แต่เราไม่ได้ความเจริญ หก ปีมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย การศึกษาก็มีปัญหา ถ้าการศึกษาดี เด็กรุ่นใหม่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ และแม้ลุงตู่บอกว่าจะใช้กฎหมายจัดการกับม็อบอย่างเด็ดขาด อยากถามกลับว่าคุกมีพอขังหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ